สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอองตองนะคะก็จะมาแนะนำนักแสดงซีรีส์อายเพื่อนนั่นเองนะคะอองตองนะคะก็เล่นบทเป็นอองตองนะคะที่เป็นนักเรียนใหม่ที่ไว้ทรงผมหน้าม้าที่เป็นผิดกฎระเบียบค่ะ
และยาย่าเองนะคะที่รับบทเป็นยาย่านั่นเองที่ไม่ยอมรับกฎของผอที่มัวแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นยึดติดกับกฎเก่าๆกฎเดิมๆนะคะ
หัวโบราณอะไรแบบนี้ไม่ยอมรับ
ใช่ค่ะแบบเพราะว่านักเรียนต้องการเสรีภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
ชมพู่นะคะรับบทเป็นชมพู่นะคะ ในเรื่องก็จะเล่นเป็นเด็กนักเรียนนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำเพื่อนแล้วก็พูดกับเพื่อนในทุกๆเรื่องเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
ผมเล่นเป็น
ลูก
นักเรียนธรรมดาครูวาครับผม
เป็นอะไรนะ
นักเรียนธรรมดาลูกลูกของครูวาครับผม
เป็นลูกของครูวาใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ติดตามพี่พีต่อในซีรีส์ต่อไปค่ะ <laughs> อ่ะต่อไปค่ะ
อ่าพ่อหนึ่งมาเป็นผอ
พ่อหนึ่งมาเป็น
ที่บ้าอำนาจนิด
ที่ว่า
ไม่ไม่นิดอะ
ไม่
ๆอาจจะไม่นิดก็ได้ แต่ธรรมชาติ
มากเลยค่ะ
ของพ่อหนึ่งไม่ได้เป็นคนบ้าอำนาจนะ
ใช่จริงๆจริง
สนุกสนาน
ๆ คุณพ่อเป็นคนใจดีใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่พี
จริง ๆ แล้วจริง
ก็เป็นพ่ออองตอง
จริง ๆ แล้วอองตองมีคุณพ่อเป็นผอหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
บทบาทนักแสดงเฉยๆครับ
ใช่ค่ะ โอเค
ยังไงทีนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากซีรีส์อายเพื่อนด้วยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ต่อๆไปด้วยนะคะ ที่ตอนจบนะคะ ลงวันพุธตอนสี่โมงเย็นนะคะ อยากก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนจบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะวันพุธสี่โมง
spoil นิดนึงสิ
อุ้ย spoil ดีไหมนะ
ก็จะมีเอ
มีคนเพิ่มเข้ามาหนึ่งคนแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมดู
เจอกันคลิปหน้า
นะ